อ๋อ สวัสดีครับ พี่เชียร์ skin ให้ใช่ไหม ขอบคุณครับ ไม่มีใครมาหาเลยหรอ โอ้โหทำไมคนเยอะจังเลย ย่าสวย นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ สวัสดีครับ เฮ้ยนี่เนี่ยอีเด้อสวยมาก สวัสดีครับคุณเฟส สวัสดีครับ ย่าอย่างนี้นะ สวย double kill ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีคุณกีด โอ้ทำไมคนเยอะจัง อ้ายคนเยอะไป สวยครับ ดีค่ะสวัสดีคุณกีดครับ เฮ้ย เอ้ยนิดเดียว สวยมากครับ นี่ครับ สวัสดีค่ะ คุยได้นะคะ <laughs> ปีกอย่างสวย ใจ เธออยู่ที่ไหน สวัสดีคุณหนมจีบ เอ้ยนี่เดียวสิ มีดูเลือดเหรอ สวัสดีคนโกได้ทางเอ้ยนี่เดียว สวย เฮ้ยอ้ายถึงบ้านไหมถึง ฟอเรนฟอเรนฟอเรน จอห์นวิกคุณเด้ ไปได้ เวลาจาก challenge ว่าก็จะได้ดึงคุณกีมา สวัสดีคุณเอ็นครับ สวัสดีคุณพรีม ตุยเลย เฮ้ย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 อีตื้อ เว้ย สวัสดีคุณพีชเมเกอร์ ชอบไง สกอร์ดีไงฮะใช่สกอร์ดี จอห์นวิกเนี่ยคุณ เอ้ย ฟอเรน สู้ๆนะขอบคุณค่ะ ลูกโปน่ารักจังเลย สวัสดีครับ เออ เป็นไงล่ะ